สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสรุปชวนคุยของการ์ตูนเรื่อง บลูล็อค ในตอนที่ สองร้อยสามสิบเก้า ชื่อตอนว่าการเนรมิตเนื้อหาในตอนนี้ก็ถึงบทสรุปของการแข่งขันแล้วแต่เนื้อหาก็ยังคงความสนุกตื่นเต้นอยู่นะครับและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สมัครกันเข้ามาได้สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกแล้วก็จะได้ป้ายผู้สนับสนุนเป็นรูปการ์ตูนนินจาสุดน่ารักแต่ถ้าท่านไหนไม่สะดวกก็สามารถกดระบบ Super Thanks เข้ามาได้ครับสำหรับฉบับลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่อง บลูล็อค ณตอนนี้ก็ออกมา ยี่สิบสาม เล่มแล้วเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ไปหาซื้อมาอ่านได้ฉบับลิขสิทธิ์เป็นของสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจมีทั้งแบบฉบับหนังสือการ์ตูนและอีบุ๊กในแอปของวิบูลย์กิจครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าความเดิมในตอนที่แล้วอิซางิและฮิโอริใช้การประสานงานแบบคิดอัตโนมัติคูณสองชิงจังหวะเร็วอิซางิหลุดเข้าไปยิงประตูที่สามให้กับทีมบาสตาร์ดมึนเช่นได้ส่งผลให้ผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ก็คือทีมบาสตาร์ดมึนเช่นตามกฎของ Neo Egoist League ที่ใครก็ตามที่สามารถยิงประตูได้ก่อนสามประตูจะเป็นฝ่ายชนะไปและเรื่องราวของตอนที่ สองร้อยสามสิบเก้า ก็เปิดฉากขึ้นจังหวะได้ประตูแห่งชัยชนะที่รวดเร็วของอิซางิท่ามกลางเหล่าผู้เล่นที่ต่างคนต่างก็ระแวดระวังกันอยู่ยอดเยี่ยมซะจนผู้บรรยายเผลอตะโกนออกมาจนฟังไม่ได้ศัพท์ครับเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วเป็นประตูที่สวยงามอะไรขนาดนี้ฮาฮีโร่ของการแข่งขันครั้งนี้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วเขาคนนั้นก็คืออิซางิโยอิจินี่เองครับท่านผู้ชมผู้ชนะในเกมนี้คือบาสตาร์ดมึนเช่นครับผู้บรรยายบรรยายเกมออกมาด้วยอารมณ์ตื่นเต้นตกใจผลลัพธ์ของการแข่งขันที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นอย่างทันทีทันใดทำให้ไกเซอร์ถึงกับตกใจจนตาโตเนสก็ยืนงงตกตะลึงจนอ้าปากค้างเหงื่อแตกออกมาเต็มใบหน้าอิงาราชิที่ลุ้นอยู่กับการแข่งขันอยู่ข้างสนามก็ดีใจจนกระโดดตัวลอยคุโรนะดีใจมากซะจนลืมความเหนื่อยล้าที่มีมาก่อนหน้าจนเผลอลุกวิ่งออกมาจากเก้าอี้กากามารุชูกำปั้นทั้งสองขึ้นมากำหมัดแน่นตะโกนระบายความอัดอั้นออกมาสุดเสียงอย่างสะใจในชัยชนะของทีมสนัฟฟี่มาสเตอร์ของทีมอูเบอร์แสยะยิ้มกว้างออกมาแววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกตื่นเต้นกับการที่ได้เห็นนักเตะดาวรุ่งเก่งๆกำลังก้าวขึ้นมาสู่เวทีระดับโลกทีละคนสองคนซึ่งนี่จะทำให้อนาคตของวงการฟุตบอลที่สนัฟฟี่ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อสนุกมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมส่วนโนอามาสเตอร์ของทีมบาสตาร์ดมึนเช่นก็ยังคงนั่งนิ่งไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกเหมือนเคยทางด้านผู้ชมที่เฝ้าติดตามการแข่งขันผ่านการถ่ายทอดสดต่างก็ตะโกนโห่ร้องออกมาในความสุดยอดของประตูที่เกิดขึ้นตัดกลับมาในสนามฮิโอริและอิซางิที่กระโดดเข้ากอดกันอิงาราชิและคุโรนะก็วิ่งเข้ามาหาอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะแสดงความดีใจ จากนั้นผู้เล่นบาสตาร์ดเหมือนเช่นคนอื่นๆก็วิ่งตามมากากามารุและไลจิวิ่งปรี่เข้ามาหาไลจิพยายามจะเข้าไปกอดอิซางิด้วยอีกคนแต่ก็โดนคุโรนะใช้มือกันไว้พร้อมกับทำหน้าปลาฉลามขู่ไลจิกลับไปเพราะเกรงว่าหากไลจิเข้าไปกอดอิซางิด้วยอีกคนคงจะทำให้อิซางิเจ็บตัวเป็นแน่บรรยากาศในการแย่งแสดงความดีใจต่ออิซางิเต็มไปด้วยความโกลาหลสุดท้ายแล้วไลจิก็เลยหันไปกล่าวชื่นชมฮิโอริด้วยการจับหัวแทนคุโรนะที่ได้ทีก็กระโดดขี่หลังอิซางิกากามารุก็จับมือแสดงความยินดีอารมณ์ความรู้สึกของผู้ชนะเต็มไปด้วยความชื่นมื่นสนุกสนานคืนเคงตรงกันข้ามกับบรรยากาศของฝั่งผู้แพ้ที่ทุกคนต่างก็หมดแรงแทบจะในทันทีทันใดไอคุนั่งลงไปกองบนพื้นเสียงหอบหายใจของความเหนื่อยล้ายังคงไม่จางหายมหัศจรรย์นี่มันมหัศจรรย์ชะมัดไอ้เจ้าบ้าสองคนนั่นทำได้ยังไงกันนะไม่น่าเชื่อเลยว่าเรื่องแบบนี้จะทำได้จริงๆด้วยนะพวกนั้นมันบ้าเกินไปแล้วให้ตายสิไอคุพูดพึมพำกับตัวเองดวงตายังคงเหม่อลอยไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นนิโกะที่ยืนชันเข่าหมดแรงอยู่ข้างๆก็พูดขึ้นมาบ้างว่าผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าเรื่องแบบนี้มันจะสามารถทำได้จริงๆไม่สิที่จริงแล้วในทางหลักการมันก็พอจะเป็นไปได้อยู่หรอกแต่โอกาสที่จะทำสำเร็จมีน้อยมากๆจนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำโดยเฉพาะในจังหวะนั้นพวกเขาทั้งสองคนประสานงานกันได้อย่างพอดีโดยที่ไม่ได้สบตากันเลยแม้แต่นิดเดียวพวกนั้นทำได้ยังไงกันนะนี่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ชัดๆอย่าบอกนะว่าพวกเขาสามารถเชื่อมต่อทุกอย่างกันได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆไม่ว่าจะเป็นกระบวนการความคิดหรือภาพที่มองเห็นในสนามทั้งหมดมันจะต้องเป็นอย่างเดียวกันจริงๆเท่านั้นถึงจะทำประตูแบบนี้ได้นะนิโกะพยายามคิดวิเคราะห์หาสาเหตุทางด้านลอเรนโซก็ยืนมองเหล่าผู้ชนะเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนานเขาไม่ได้รู้สึกหมดแรงแบบผู้เล่นคนอื่นๆแต่กลับยิ้มออกมาอย่างอารมณ์ดีพร้อมกับฮัมเพลงอยู่ในลำคอตามสไตล์นักเตะผู้ชื่นชอบความคึกคืนว้าวพวกเราถูกคู่หูสองคนนั่นทำลายอย่างย่อยยับไปเลยแฮะการบุกโจมตีที่เหนือยิ่งไปกว่าทุกการออกแบบที่สุดแสนจะสมบูรณ์แบบของพวกเราการแบ่งปันจินตนาการแห่งชัยชนะที่สามารถก้าวข้ามผ่านทุกหลักการเหตุผลอย่างนั้นน่ะเหรอช่างน่าสนใจจริงๆเลยนะนี่เป็นเกมวัดดวงที่เสี่ยงมากๆเลยแล้วยิ่งความกล้าที่จะทำให้ได้ในสถานการณ์ที่สุดแสนจะกดดันที่ทางเลือกมีเพียงแค่สองอย่างก็คือถ้าไม่รอดก็คงต้องตายกันไปข้างฉันต้องขอซูฮกก้มหัวให้เลยกับความบ้าดีเดือดนี้พวกเขาทั้งสองคือฮีโร่ของเกมนี้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยล่ะประตูเมื่อกี้ก็เหมาะแล้วล่ะนะกับมูลค่าร้อยล้านแบบนี้โอเคไหมคิกคิกคิกลอเรนโซพูดแล้วก็หัวเราะคิกคักอยู่คนเดียวส่วนบาโลผู้เป็นราชาของทีมอูเบอร์ก็ยืนชันเข่าเขากัดฟันแน่นด้วยความเจ็บใจสายตาจ้องเขม็งไปข้างหน้าอารมณ์พุ่งพล่านไปด้วยความโมโหหงุดหงิดที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในเกมการแข่งขันครั้งนี้แต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้นเพราะสิ่งที่ทำให้บาโลไม่สบอารมณ์ที่สุดก็คือเขาแพ้ให้กับอิซางิในการแข่งดวลกันแบบจริงจังอีกแล้วสำหรับบาโลนี่คือการพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์แบบแบบสองต่อไปเลยแต่ผู้แพ้ในสนามไม่ได้มีเพียงแค่ผู้เล่นของอูเบอร์เท่านั้นยังมีผู้แพ้อีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในทีมบาสตาร์ดเหมือนเช่น เนสยังคงยืนนิ่งอ้าปากตาค้างสับสนไม่เข้าใจในเหตุการณ์ความคิดมากมายแล่นเข้ามาในหัวไม่ขาดสายบ้าชิปนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันวะเนี่ยเมื่อกี้มันอะไรกันทำไมถึงมีประตูเกิดขึ้นแล้วล่ะไอ้พวกบ้าสองคนนั้นมันทำได้อย่างไรทำไมถึงเล่นประสานงานกันได้โดยที่ไม่มองตากันเลยแม้แต่น้อยล่ะมันไม่มีทางเลยที่จะเชื่อมต่อกันได้อย่างสมบูรณ์แบบแบบนั้น หือหรือว่าพวกมันสามารถจะเชื่อมต่อการเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆน่ะโว้ยให้ตายสิวะน่าขยักขยงน่าขยักขยงชะมัดไอ้ความสัมพันธ์ปฏิกิริยาเคมีระหว่างสองคนที่เข้ากันได้อย่างดีจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้น่าขยักขยงชิบหายเลยโว้ยรับไม่ได้ฉันรับไม่ได้โว้ยทำไมพวกมันสองคนถึงทำได้วะเนี่ยเนสคิดเจ็บใจหงุดหงิดแต่เมื่ออารมณ์เริ่มสงบลงเนสก็เริ่มเอะใจอะไรบางอย่างที่อาจเกี่ยวข้องกับหลักการฟุตบอลของอิซางิเอ๊ะหรือว่าไอ้ปฏิกิริยาเคมีอันน่าขยักขยงนี้มันคือหลักการสำคัญของเวทมนต์ฟุตบอลของโยอิจิกันนะเนสเริ่มคิดทบทวนแต่ระหว่างที่กำลังคิดหาคำตอบอยู่นั้นก็มีเสียงตะโกนขึ้นมาจากทางด้านข้างพอหันไปก็พบว่าเจ้าของเสียงก็คือไกเซอร์ที่ในเวลานี้กำลังแผดเสียงตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่งเสียงร้องตะโกนของไกเซอร์เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกทั้งโกรธแค้นเจ็บปวดเจ็บใจผสมรวมกันความเจ็บปวดที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงราวกับเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไม่ได้รับของเล่นที่ต้องการก็ตะโกนระบายกรีดร้องออกมาอย่างไม่ขาดสายโดยที่ไม่สนใจเลยว่าจะมีคนมองอยู่มากมายขนาดไหนภาพของไกเซอร์ที่ปกติแล้วเป็นคนที่สง่างามสงบเยือกเย็นตลอดเวลาแต่ตอนนี้กำลังตะโกนแผดเสียงอย่างบ้าคลั่งดั่งคนเสียสติทำให้เนสเผลอเกิดความรู้สึกกลัวขึ้นมาทันทีและเมื่อสิ้นเสียงตะโกนที่ยาวนานไกเซอร์ก็ก้มหน้าลงคิดอะไรบางอย่างอยู่สักพักแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาแววตาของไกเซอร์ตอนนี้เต็มไปด้วยความเคียดแค้นอย่างถึงที่สุดตัดกลับมาอีกด้านอิซางิและฮิโอริหันหน้ามาตีมือกันเพื่อเป็นการกล่าวชื่นชมกันและกันตามประสานักกีฬานายมันสุดยอดไปเลยนะฮิโอริอิซางิเป็นฝ่ายเริ่มพูดก่อนนายทำได้อย่างที่ฉันหวังไว้เลยในฐานะคู่หูลูกยิงของนายช่วยให้ฉันได้แรงบันดาลใจบางอย่างว่าถ้าหากเราสองคนสามารถใช้ลูกยิงของนายเป็นตัวหลอกแล้วล่ะก็จังหวะชั่วพริบตานั้นพวกเราจะต้องสร้างเส้นทางการโจมตีใหม่ๆให้เกิดขึ้นได้แน่ๆแล้วยิ่งถ้าพวกเราเชื่อมั่นในกันและกันอย่างถึงที่สุดฉันคิดว่าเราทั้งสองคนจะต้องมองเห็นภาพแห่งชัยชนะแบบเดียวกันแล้วนายก็ทำได้จริงๆฉันต้องขอขอบคุณนายมากๆเลยนะที่ยอมทำตามความต้องการที่เห็นแก่ตัวของฉันฮิโอริพอได้ฟังก็หลีตาลงภายในใจไม่ได้รู้สึกยินดีกับคำชื่นชมเลยแม้แต่น้อยเขานึกทบทวนอะไรบางอย่างแล้วก็พูดออกมาคุณพูดว่าความคาดหวังอย่างนั้นน่ะเหรอ ผมคิดว่าคุณไม่สามารถที่จะใช้คำว่าความคาดหวังในลักษณะนั้นได้หรอกนะประตูที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่มันไม่ได้เกิดขึ้นได้เพียงเพราะแค่ความเชื่อใจของคนสองคนเท่านั้นหรอกนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามีใครคนใดคนหนึ่งทำเพื่อตอบสนองความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งโดยไม่มีข้อแม้ด้วยผมกำลังจะบอกว่าแค่ความต้องการของคุณคนเดียวแล้วผมก็ทำตามไป ไม่สามารถทำให้เกิดสิ่งนี้ได้หรอกครับแต่รูปแบบการเล่นเมื่อสักครู่มันเกิดขึ้นได้จากการที่เราทั้งสองคนมองเห็นภาพแห่งชัยชนะเป็นภาพเดียวกันต่างหากซึ่งพอผมเข้าใจเรื่องนี้แล้วมันทำให้ผมรู้สึกถูกปลดปล่อยทำให้การเล่นของผมมีอิสระมากยิ่งขึ้นราวกับว่าผมได้เจอกับโลกใบใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อนผมต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอบคุณคุณขอบคุณมากนะอิซางิคุงฮิโอริตอบกลับไปพร้อมๆกับที่ค่อยๆยกสองมือขึ้นมากำหมัดแน่นตรงหน้าอกแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในตัวเองแบบที่ตัวของฮิโอริเองก็ไม่เคยรู้สึกมาก่อนอิซางิพอได้ฟังการวิเคราะห์ที่มีเหตุผลของฮิโอริก็ยิ้มออกมาอย่างอารมณ์ดีอ่านั่นสินะก็คงเป็นแบบที่นายบอกนั่นแหละถ้าแบบนั้นแล้วล่ะก็พวกเราก็ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าที่เราทั้งสองคนจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของโลกไปเลยนะอิซางิพูดย้ำไปอีกครั้งเพื่อบอกว่าเขาเห็นด้วยในหลักการทั้งหมดฮิโอริพอได้ฟังคำขอของอิซางิก็ก้มหน้าลงแล้วก็ยิ้มออกมาอ่าอย่าเข้าใจผิดสิครับใครบอกว่าผมจะเล่นเพื่อให้คุณได้กลายเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกกันล่ะผมจะไม่ยอมเล่นฟุตบอลแบบแท็กทีมเป็นคู่หูดูโอกับคุณอีกต่อไปแล้วจากนั้นฮิโอริก็เงยหน้าขึ้นพูดความต้องการของตนเองออกมาแววตาเต็มไปด้วยความเร่าร้อนเปล่งประกายเพราะฟุตบอลที่ผมจะเล่นต่อจากนี้คือฟุตบอลที่มีไว้เพื่อกองหน้าอันดับหนึ่งของโลกเท่านั้นคำตอบที่คาดไม่ถึงของฮิโอริทำให้อิซางิถึงกับชะงักไปในทันทีฮิโอริยังคงพูดต่อที่จริงแล้วผมตั้งใจไว้ว่าจะเลิกเล่นฟุตบอลแล้วการแข่งขันนัดนี้จะเป็นการเล่นฟุตบอลครั้งสุดท้ายในชีวิตของผมแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วจากประตูเมื่อกี้ของคุณที่ผมมีส่วนร่วมด้วยมันทำให้ผมสัมผัสได้ถึงประสบการณ์น่าตื่นเต้นที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนประสบการณ์ของการมีอีโก้เป็นของตัวเองแล้วฮิโอริก็ยกมือขึ้นมาแตะจมูกตัวเองอีโก้ต่อจากนี้ของผมมันไม่ใช่การเล่นฟุตบอลเพื่อใครหรือเพื่อกองหน้าคนไหนทั้งนั้นหากว่ากองหน้าคนนั้นอยากจะเล่นกับผมได้ก็ต้องตามลูกส่งของผมให้ทันหากกองหน้าคนนั้นทำไม่ได้ไม่เข้าใจตามผมไม่ทันแล้วก็ผมก็พร้อมที่จะเขี่ยกองหน้าคนนั้นทิ้งไปได้ในทันทีอย่างไม่มีข้อแม้เลยล่ะจากนี้ต่อไปขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเพราะแม้แต่ตัวคุณเองผมก็ไม่ยกเว้นให้หรอกนะเข้าใจใช่ไหมครับอิซางิคุงฮิโอริพูดท้าทายอิซางิที่ได้ฟังเหตุผลที่เต็มไปด้วยอีโก้ของฮิโอริก็รู้สึกเนื้อเต้นขึ้นมาฮ่าไม่อยากรู้เลยแฮะว่านายนี่มันเป็นคนประเภทที่มีนิสัยไม่เหมือนกับหน้าตาเลยนะฮ่าฮ่าฮ่าที่จริงแล้วนายมันพวกมีนิสัยชอบซาดิสละสิฉันพูดถูกใช่ไหมล่ะอิซางิถามกลับอย่างอารมณ์ดีพลางยกเสื้อขึ้นเช็ดเหงื่อของตัวเองฮิโอริก็ยิ้มตอบกลับไปหืมคุณพูดอะไรบ้าๆของคุณนะครับผมน่ะไม่ใช่คนซาดิสธรรมดาหรอกนะแต่โคตรซาดิสเลยต่างหากล่ะยินดีที่ได้รู้จักนะครับอิซางิคุงในเวลานี้ภายในจิตใจของฮิโอริเอ่อล้นไปด้วยความรู้สึกยินดีปรีดาอย่างที่สุดเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งบนโลกใบเดิมโลกที่ทุกอย่างก็ยังคงดำเนินไปเช่นเช่นเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าโลกภายในใจของฮิโอริต่างหากที่เปลี่ยนไปจะให้ผมเลิกเล่นฟุตบอลน่ะเหรอไม่มีทางหรอกผมไม่เลิกเล่นฟุตบอลเด็ดขาดเพราะนับจากนี้ต่อไป ผมสามารถกำชะตาชีวิตทั้งหมดไว้ได้ด้วยมือของผมเองแล้วฮิโอริคิดขึ้นในใจระหว่างนั้นอิซางิก็กระโดดขึ้นขี่หลังฮิโอริเป็นการเอาคืนหนอยปากดีนักนะไอ้จอมซาดิสงั้นก็รับนี่ไปซะฮ่าฮ่าฮ่าแล้วทั้งสองก็เดินไปหาเพื่อนๆที่ต่างคนต่างกำลังรออยู่สรุปผลการแข่งขัน Neo Eagle East League นัดที่ห้าคู่การแข่งขันระหว่างบาสตาร์ดมุนเช่นและอูเบอร์ผู้ชนะคือทีมบาสตาร์ดมุนเช่นสกอร์สามประตูต่อสองผู้ทำประตูของทีมบาสตาร์ดมุนเช่นได้แก่อิซางิโยอิจิสองประตูมิคาเอลไกเซอร์หนึ่งประตูผู้ทำประตูฝั่งอูเบอร์ได้แก่บาโลโชเอสองประตูแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่การแข่งขัน Neo Eagle East League นัดที่หกการแข่งขันระหว่างแมนชาซิตี้ปะทะ พี เอ็กซ์ จี สกอร์ในเวลานี้สองประตูต่อหนึ่ง พี เอ็กซ์ จี เป็นฝ่ายขึ้นนำการแข่งขันในสนามลินและนางงิกำลังวิ่งเบียดกันเพื่อที่จะแย่งบอลที่ถูกโยนมาจากทางด้านหลังโดยตรงหน้าของทั้งสองคือปากประตูของแมนชาซิตี้ลินเข้าสู่สภาวะ flow เบียดแซงนางงิขึ้นหน้าไปได้แล้วก็ใช้เท้าขวาเกี่ยวบอลลงมาผู้เล่นทีมแมนชาซิตี้ต่างก็ตกใจกันพันละวันจีงิลิอุทานขึ้นมาซวยแล้วเจ้าบ้านนี่จับบอลได้แล้วแย่แน่ๆเลยเลโอก็ตะโกนบอกกับนางงิไปหยุดเขาให้ได้นางงินี่คือการดวลกันด้วยการจับบอลที่นายถนัดที่สุดต่อให้เจ้าบ้านนี่จะเก่งยังไงก็ชนะนายไม่ได้หรอกแต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่เลโอคิดเพราะตอนนี้นางงิที่กำลังดวลอยู่กับลินกำลังอยู่ในห้วงวิกฤตบ้าชะมัดฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเลโอคนคนนี้เป็นปีศาจชัดๆทั้งความแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย body balance ทักษะการจับบอลทักษะการเลี้ยงบอลและทักษะการยิงประตูตอนนี้ความสามารถทั้งหมดของเขาพัฒนาขึ้นเกินไปกว่าที่พวกเราจะสามารถเข้าใจได้แล้วนี่มันเหนือสามัญสำนึกเกินไปแล้วนางงี้คิดวิตกแล้วก็พยายามที่จะแหย่เท้าเข้าไปแย่งบอลที่ลินเกี่ยวลงมาแต่ก็เข้าไม่ถึงบอลเลยลินใช้ไหล่เบียดและใช้ตัวบังไม่ให้นางงี้เข้าบอลได้ถนัดพร้อมกับที่ง้างเท้าขวาออกเล็งยิงบอลที่เพิ่งจับลงมานี่คือลูกจับบอลที่ลินตั้งใจจับให้ลอยไปข้างหน้าเพื่อที่จะยิงได้ทันทีวินาทีที่บอลตกลงถึงพื้นบอลก็ถูกยิงออกไปเต็มแรงลูกพุ่งโค้งข้ามหัวกองหลังที่มาบังทางไว้พุ่งผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าประตูไปอย่างสวยงามการแข่งขันระหว่าง พี เอ็กซ์ จี และแมนชาซิตี้ปรากฏผลผู้ชนะคือ พี เอ็กซ์ จี สามประตูต่อหนึ่งผู้ทำประตูฝั่งแมนชาซิตี้คือจิงยีริเฮลมะผู้ทำสามประตูฝั่ง พี เอ็กซ์ จี คือผู้เล่นคนเดียวกันทั้งสามประตูอิโตชิลินเป็นผู้ยิงแฮตทริกในการแข่งขันครั้งนี้ฉันพร้อมแล้วเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีล่ะไออิซางิเพราะครั้งนี้ฉันจะทำลายนายเหยียบนายให้จมดินไปเลยลินพูดประกาศศึกถึงคู่แข่งคนต่อไปของตัวเองและเรื่องราวของตอนที่ สองร้อยสามสิบเก้า ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังสนุกอีกแล้วตอนแรกนะครับผมก็คิดว่าเนื้อหาในตอนนี้จะเป็นการพูดคุยกันสบายๆแบบการแข่งขันอื่นๆซะอีกแต่กลับกลายเป็นว่าเราได้เห็นผลการแข่งขันของคู่ต่อมาเลยในทันทีนี่ใจคอของอาจารย์ผู้เขียนจะไม่ให้คนอ่านอย่างพวกเราได้พักหายใจหายคอกันเลยอย่างนั้นน่ะเหรอเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจในตอนนี้ก็นับได้ว่ามีหลายเรื่องประเด็นแรกก็คือปฏิกิริยาของไกเซอร์ที่ดูแล้วน่าจะเจ็บใจมากๆถึงขนาดตะโกนออกมาแบบนั้นทำให้ผมจินตนาการไม่ออกเลยนะครับว่าต่อจากนี้ไกเซอร์จะเป็นอย่างไร เขาจะใช้วิธีการไหนในการจัดการอิซางิเพราะว่าในการแข่งขันครั้งนี้ไกเซอร์ก็ลองทุกอย่างแล้วเล่นอย่างใจเย็นรอจังหวะแย่งยิงบอลก็ยังเอาชนะอิซางิไม่ได้ยิ่งเมื่ออิซางิมีฮิโอริมาร่วมด้วยแบบนี้ไกเซอร์ก็คงชนะยากขึ้นไปอีกประเด็นต่อมาก็คือคำพูดของฮิโอริที่บอกว่าฟุตบอลของเขามีไว้เพื่อกองหน้าอันดับหนึ่งของโลกซึ่งตามความคิดของฮิโอริก็มีความคล้ายคลึงกับซาเอะเป็นอย่างมากในแง่ของกองกลางที่ต้องการกองหน้าเก่งๆผมคิดว่าฮิโอรินะครับน่าจะมีแนวคิดในการเล่นกองกลางลักษณะเดียวกันกับซาเอะพอเป็นแบบนี้ทำให้ผมพอที่จะเข้าใจคุณเขียนแล้วว่าเพราะอะไรทำไมถึงต้องปูบทฮิโอริค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นไปได้ว่าในอนาคตฮิโอริต้องมีบทบาทที่สำคัญมากๆแน่ๆตรงนี้ก็ทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าในการแข่งขันแมตช์ต่อไปวิธีการที่ไกเซอร์จะเอาชนะอิซางิได้ก็คือการแย่งการเล่นของฮิโอรินี่แหละการแข่งขันระหว่างไกเซอร์และอิซางิในตอนหน้าอาจจะเป็นการแข่งขันที่วัดคุณสมบัติกองหน้าอย่างแท้จริงโดยมีฮิโอริเป็นคนตัดสินถ้าเป็นแบบนี้จริงไกเซอร์ก็อาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ต้องมาแบ่งสมาธิในการหาจังหวะแย่งบอลกับอิซางิแต่แค่ใช้สมาธิทั้งหมดในการเล่นตำแหน่งกองหน้าเพื่อทำประตูเลยถ้าจะพูดให้เห็นภาพก็คงประมาณว่าต่างคนต่างวิ่งหาตำแหน่งต่างคนต่างก็เล่นในรูปแบบที่ถนัดเพื่อที่จะแย่งชิงความสนใจจากฮิโอริถ้าเป็นแบบนี้จริงแล้วก็แค่คิดก็รู้สึกสนุกแล้วนี่ยังไม่รวมกับการแข่งของคู่อริคนอื่นๆที่ต่างคนต่างก็มีหนี้แค้นกันอยู่อีกการแข่งขันนัดหน้าจะต้องเป็นการแข่งขันที่สนุกมากแน่ๆส่วนความเก่งของลินในตอนนี้ดูแล้วก็น่าจะเก่งขึ้นมากๆแต่จากการดวลกันระหว่างลินกับนางงิที่นางงิมักจะผูกปีแพ้ลินตลอดสาเหตุส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะว่าเป้าหมายในการเอาชนะของนางงิก็คืออิซางิถ้าเจอกับอิซางิความเก่งของนางงิจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าแต่พอเจอกับลินที่เก่งอยู่แล้วยิ่งเข้าสภาวะ flow ก็ยิ่งเก่งนางงิก็เลยแพ้ไปอย่างช่วยไม่ได้ที่จริงก็อยากลองเห็นเหมือนกันนะครับหากนางงิลองตั้งเป้าเอาลินเป็นคู่แข่งแบบอิซางิบ้างการเจอกันของคู่นี้คงสนุกสุดๆไปเลยผมคิดว่าถ้าเป็นศึกดวลกันด้วยการจับบอลอย่างเดียวหากนางงิเข้าสู่สภาวะ flow จะสามารถเอาชนะลินได้แต่ถ้าเป็นการดวลกันรูปแบบอื่นนางงิน่าจะเป็นฝ่ายแพ้ส่วนเนื้อหาในตอนหน้าก็คงเป็นตอนที่หลายๆคนเฝ้ารอและคงจะได้เห็นกันแล้วว่าค่าเหนื่อยของแต่ละคนจะเพิ่มขึ้นมามากขนาดไหนเอาเป็นว่าแค่ชื่อตอนก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วชื่อตอนว่าเพิ่มขึ้นสามเท่าก็ไม่รู้ว่าสามเท่านี้คืออะไรก็คงต้องมารอดูกันว่าตัวละครที่เพื่อนๆชอบจะมีค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นมากขนาดไหนและปฏิกิริยาของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรแล้วพวกเราก็มาเฝ้ารอให้กำลังใจพวกเขาเหล่านี้กันในตอนต่อๆไปแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ